ต่อเติมสีใหม่การต่อเติมสีการต่อเติมสีใหม่ สีเทาซาฮาราค่ะ งานสีเทาซาฮาราอิงไม่เคยทำงานหลังคาบ้านหลังไหนเลยทำหลังนี้เป็นหลังแรกค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ลูกค้าบ้านหลังนี้ต่อเติมทั้งหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้าน ตอนนี้เนี่ยอิงให้ดูหลังบ้านก่อนเพราะว่าหลังบ้านเนี่ยจะใช้โทนสีใหม่ที่อิงมองแล้วว่าสวยและจะยอดฮิตมากๆ ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตนะคะ บ้านลูกค้าเนี่ยเขาจะแต่งด้วยสีโทนเทาเนาะเป็นสียอดฮิต ไม่ว่าจะทำบ้านโมเดิร์นหรือว่าเหมือนบ้านหลังนี้ที่เป็นสไตล์ปั้นหยาแบบ 2 ชั้นค่อนข้างหรูเลยนะคะ งานต่อเติมข้างหลังเลือกเป็นโครงเนี่ยเป็นสีเทาซาฮาราทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าใครที่ดูรีวิวอีกนะคะ ก็จะเห็นว่างานสีเทาซาฮาราตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากๆที่ลูกค้าอิงมักจะไปทำประตูงานรั้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูงานต่อเติมโครงหลังคาแบบที่ใช้สีเทาซาฮาราค่ะ เป็นสีอบ powder coating นะคะ งานนี้เนี่ยใครที่ชอบสไตล์ขาวเทาดำห้ามพลาดคลิปนี้เลย ไปดูกันไป ให้ดูโครงสร้างกันใกล้ๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะต่อเติมครัวเนาะแล้วกำลังหาไอเดียอยู่สำหรับหลังนี้นะคะ เราเนี่ยต่อเติมโครงหลังคา เราเนี่ยทำยังไงให้ครัวด้านหลังเนี่ยไม่ดูทึบ แต่ว่างานตัวโครงสีเทาเนี่ยที่หญิงบอกว่ามันดูสวยมากเพราะว่ามันเข้ากับตัวผนังนี้พอดีเลยนะคะ แล้วมันก็ให้mood and tone สีเดียวกันบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเน้นไปในทางเทาขาวแล้วก็เป็นโทนเทาอ่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีรางน้ำในตัวหมดเลยเนาะแบบที่หญิงชอบทำนะคะ รางน้ำก็เป็นสีอบเทาซาฮาราด้วยคือค่อนข้างที่จะสวยงามมาก แล้วก็แผงระแนงด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็ใช้เป็นตัวสีขาวนะคะ ตัวโครงที่ยิงระแนงใช้เป็นตัวสีขาวแบบที่พี่ๆเขากำลังยิงอยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาไอเดียต่อเติมครัวด้านนอก วางเครื่องซักผ้าได้ วางซิงค์ล้างจานได้ หรือว่าจะทำเป็นครัวปิดต่อเติมทำเป็นห้องก็ยังได้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้เอาไปเป็นไอเดียกันได้นะ